วันนี้เนี่ยคือผมพาน้องมานีนะ มาที่นี่ครับ campsite ที่ไม่ได้ห่างจากตัวเมืองเชียงใหม่มาก ที่นี่เขาบอกมีกิจกรรมน่าสนใจเยอะมาก กิจกรรมที่เรากำลังจะทำอยู่นี่คืออะไรครับ
กิจกรรมของแคมป์อะครับทุกอย่างกิจกรรมทุกอย่างเราเนี่ยจะขึ้นต้นด้วย Eco หมดก็คือ Eco System
ผมมองว่าพี่จริงๆพี่โทนี่แสดงว่าพี่โทนี่ชอบในการที่ลูกค้ามาพักผ่อนแล้วเขามีความสุขมากกว่าการที่เขาเอาเงินมาจ่ายให้เราแล้วเขาไม่ได้มีความสุขอะไรมากถูกไหมฮะ
ใช่ ใช่ ใช่ใช่ครับไม่ต้องจ่ายก็ได้ครับ
คำเตือน หากใจไม่แข็งห้ามดูรายการบ๊อกVlog เพราะคุณจะโดนตกเป็นทาสน้องๆแบบไม่รู้ตัว ถ้าไม่เชื่อลองชมรายการได้เลยครับ สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมป๊อปปี้ขยี้ทุกมุกกับรายการ บ๊อกVlog X Dog Show และวันนี้ยังอยู่กับน้องมานีเหมือนเดิมครับ วันนี้เนี่ยคือผมพาน้องมานีนะ มาที่นี่ครับแคมป์สตอรี่อยู่ที่เชียงใหม่อำเภอแม่ริม ที่พามาที่นี่นะครับ เพราะว่ามันเป็น campsite ที่ไม่ได้ห่างจากตัวเมืองเชียงใหม่มาก ประเด็นสำคัญคืออะไรทำไมต้องมาที่แคมป์แบบนี้ เมื่อต้นเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาครับเขามีจัดงาน Pet Variety ซึ่งเป็นธีมสหายสายแคมป์ผมยังติดใจงานนั้นอยู่ วันนี้ผมก็เลยอาสาพาน้องมานีมาอีกที่นี่อีกสักรอบหนึ่งเพราะที่นี่เขาบอกมีกิจกรรมน่าสนใจเยอะมาก ผมก็อยากรู้ว่าเยอะขนาดไหน เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าครับ ไป สวัสดีครับพี่โทนี่
สวัสดีครับน้องป๊อปปี้ครับ
ผมเองที่โทรมาเหมาแคมป์ที่นี่แล้วก็ไม่ได้จ่ายตังค์ไว้
น้องนั่นเองโอเคพี่รู้แล้วครับโอเค
จำหน้ากันนะ <laughs> น้องหยอกเล่นครับพี่โทนี่
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับยินดีมาก
พี่โทนี่ก่อนอื่นเลย กิจกรรมที่เรากำลังจะทำอยู่นี่คืออะไรครับ
กิจกรรมของแคมป์อะครับเพราะว่าที่เนี่ยเราเป็นพวก organic life เพราะฉะนั้นทุกอย่างกิจกรรมทุกอย่างเราเนี่ยจะขึ้นต้นด้วย Eco หมดก็คือ Eco System อย่างที่เราจะทำวันนี้ครับเราเรียกว่า
ครับ
Eco Print
Eco Print
ใช่ครับ
มันยังไงครับพี่โทนี่
เนี่ยครับยกตัวอย่างน้องป๊อปเพราะเดี๋ยวจะให้น้องป๊อปเนี่ยลองทำให้ดู
ถ้าผมจะทำได้เหรอ
ทำได้ครับอันนี้ก็คือนี่คืออย่างหนึ่งของกิจกรรม Eco Print ที่นี่
ครับ
นะครับก็คือการตอกนะครับ
โอเคครับแต่คือการทุบให้สีมันติดลงไปใช่ไหมครับ
โอเคครับ ใช่ถูกต้องครับโอเคลองกันไหมครับเราลองกันไหมครับโอเคครับ
แล้ว ได้เลยครับพี่โทนี่
ครับปกติเราทุบกับพื้นเลยครับ
โอ้ยนี่ตีแหลกเลย
ปกติเราก็จะทิ้งไว้อย่างนี้เพื่อให้เกิดการ
ครับ
absorbing อะไรของเขาไปจนกว่าเขาแห้งครับ
โอเคฮะอ๋อมันต้องใช้ระยะเวลานานไหมครับ
ใช่ไม่นานครับประมาณ เอาจริงๆก็ชั่วโมงหนึ่ง
ชั่วโมงหนึ่ง
ใช่ครับ
อยากรู้เลยครับพี่โทนี่ นอกจากการทำกิจกรรมของกระเป๋าแล้ว เราต้องรออีก1 ชั่วโมงถูกไหมฮะ
ถูกต้องครับประมาณนั้น
มีทำกิจกรรมอะไรอีกบ้างครับ
ก็จะเป็น Eco Cook
Eco Cook นะฮะ
ใช่ครับก็คือการใช้ออร์แกนิกดอกไม้เราจะเป็นออร์แกนิกหมดอยู่แล้วแล้วก็เราก็เลี้ยงเป็ด
อ๋อ
ครับ
อันนี้ผมอยากทราบว่าน้องๆสามารถไป เด็ดผลไม้เด็ดใบไม้เด็ดอะไรออกมาเองได้ไหมฮะ
ได้ครับได้เลย
ก็คือเด็ดมาแล้วจะมาทำอะไรก็คือเอามาให้พี่โทนี่จัดการให้ทีหนึ่งอย่างนี้เหรอฮะ
ได้ครับ ได้ได้ครับส่วนมากเราก็จะอนุญาตให้ทุกคนแบบว่าได้จอยกับสิ่งที่แคมป์มีอยู่แล้วถ้าแขกพร้อมหรือว่าแบบอยากทำอะไรเงี้ยก็บอกมาก่อนล่วงหน้าเพราะที่นี่จะเป็นลักษณะของการ pre-book only
เพราะว่ามาจะได้เตรียมพร้อมไว้เลย
ครับ ใช่ก็จะเป็น private จะเป็นอะไรที่ค่อนข้างไม่ได้เปิดแบบ ทุกวันตลอดเวลาอะไรเหมือนกับแคมป์อื่นๆเขาอะไรเงี้ยครับเพราะเราเน้นเรื่องของปาร์ตี้
ครับ
grouping การทำกิจกรรมมีส่วนร่วมกับแคมป์ครับผม
อ๋อ ผมอยากทราบที่นี่ครับมีแคมป์กี่ประเภทฮะ
เรามีเต็นท์ประมาณ นับปีปัจจุบันเนี่ย3ประเภทครับ type แรกชื่อว่า Twin ก็จะเป็นเต็นท์ใหญ่ type ที่2ก็ชื่อว่า Tunnel Tunnel ก็จะแบบเหมือนอุโมงค์ครับชื่อมันเป็นอุโมงค์ก็คือแบบ มีโต๊ะข้างหน้านิดนึงแล้วก็ข้างในก็คือเป็นที่พักเลยเต็นท์สุดท้ายจะเป็น practical ส่วนก็คือจะเล็กหน่อยนะครับชื่อว่าพีระมิดก็คือทรงพีระมิดเลย
อย่างเงี้ยผมอยากทราบว่าด้วยคำว่าเป็น pet friendly แสดงว่าน้องๆน้องหมาน้องแมวสามารถมานอนได้เหมือนกัน
เข้าไปได้ ตั้งแต่เริ่มต้นเลยเราก็มีความตั้งใจว่าเราอยากให้ทุกคนน่ะมาเที่ยวที่นี่ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะไม่มีข้อจำกัดว่า มาแล้วจะต้องสั่งนู่นสั่งนี่เอาอะไรมาไม่ได้ไม่เอามาเลย
อยากเอาอะไรมาเอามาเลย
ใช่ เราจะเป็นแบบนี้มาแต่ไหนแต่ไรแล้วอยากให้เขาได้มีโอกาสมาเพราะฉะนั้นที่เนี่ย มีมาหมดทุกประเภทหมาแมวกิ้งก่า
มีไหมงูไหมมีไหมฮะงู
งูยังไม่มีครับ
อ๋อยังไม่มีนะไม่มี
ครับยังไม่มีใครเอา พาสัตว์เลี้ยงชนิดนี้มาครับแต่เราไม่มีกฎอะไรมากมายเราแค่แบบขอให้ช่วยดูแลกันเหมือนเราเข้ามาเป็น
พาน้องงูมาด้วย
community ครับ
ครับ
น้องหมาเราก็จะแค่บอกว่าเราไม่ได้ชาร์จไม่มี service charge อะไรคือ
อ๋อเหรอ
ใช่ครับแต่ขอให้แบบเตรียมเรื่องของ bed sheet อะไรของเขาเฉพาะอะไรอย่างเงี้ยครับเพื่อที่จะทำความสะอาดได้ง่ายขึ้น
ครับ อืม
ประมาณนี้ก็คืออยู่กันแบบเข้าอกเข้าใจมีเหตุมีผลเพราะเราอยากให้ทุกคนมา
อ๋อ ครับ
camping โดยที่แบบสะดวกที่สุดไม่ต้องแบบ คือบางทีผมเข้าใจมันเดินทางไปไกลแล้วเราก็มีสถานที่แบบนี้ซึ่งเราก็ไม่ได้แบบไปอยู่บนยอดเขาอะไรขนาดนั้นเราก็เลยต้องปรับตัวให้เข้ากับ ความต้องการของลูกค้ามากที่สุด
ผม มองว่าพี่จริงๆพี่โทนี่แสดงว่าพี่โทนี่ชอบในการที่ลูกค้ามาพักผ่อนแล้วเขามีความสุขมากกว่าการที่เขาเอาเงินมาจ่ายให้เราแล้วเขาไม่ได้มีความสุขอะไรมากถูกไหมฮะ
ใช่ ใช่ ใช่ใช่ครับไม่ต้องจ่ายก็ได้ครับบางที
เอ้ยพี่พูดแล้วนะ เหมาทั้งปี
<laughs>
และถึงเวลาแล้วครับที่เราจะต้องมาลุ้นว่าสิ่งที่ผมทำมันสวยขนาดไหน เป็นไงครับสุดยอดไหมล่ะฮะ ขัดผมหน่อยพี่โทนี่ขัดผมหน่อยพี่
พี่ขัดไม่ออก
มันผิดอัน อันนี้เป็นกระเป๋าเปล่ายังไม่ทำนะฮะ
โอเค พี่ชอบน้องนะ
โอ้ขอบคุณครับ
<laughs> ปกติไม่ค่อยเห็นอะไรแบบนี้ที่แคมป์ไง <laughs> เป็นสิ่งใหม่เป็นสิ่งใหม่
เนี่ยผมเป็นสัตว์เลี้ยงตัวหนึ่งครับพี่ นี่เป็นสิ่งใหม่
ครับผม
โอเคอันนี้คือที่ผมทำแล้วเมื่อกี้เราก็คุยกันได้สักระยะแล้วผมคิดว่ามันน่าจะ
ครับผม ครับ ซึมลงไปแล้วใช่ใช่
เห็นสีแล้วน่าจะเห็นซึมแล้วโอเค มาเลยครับ
โอเค
ดูเลยขออนุญาตนะครับพี่โทนี่ครับ
ถือว่าเป็นก้าวแรกของน้องป๊อปปี้ครับแล้วก็ สวยงามมากครับ นี่ต้องยอมรับเลยครับ แต่ว่าลูกพี่4 ขวบก็จะสวยกว่านี้ครับ
โอ้โหพี่โทนี่
พี่ล้อเล่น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 
เอาพี่ออกเล่นพี่ออกเล่นเนี่ย
พี่แค่จะบอกว่าป๊อปปี้เนี่ยอาจจะสัก3
แหม
ขวบอะไร
มันเป็นศิลปะที่หลายๆคนนะผมว่าเป็นกิจกรรมที่น่าสนใจเพราะว่าถ้าสมมติคุณมาทำเป็นครอบครัว
ครับ ใช
อย่างน้อยมัน่ก็ได้ทำกระเป๋าที่เป็นกระเป๋าหนึ่งเดียวในโลกของตัวเอง
ใช่ใช่ ครับผม
และนี่ครับคือผลงานที่ผมทำออกมาได้
เชิญครับ
นี่ครับผลงานเด็ก3 ขวบของผมนะฮะนี่สวยงามนะฮะ เอางี้แล้วกันผมตอนแรกจะให้พี่แหละแต่ผมคิดแล้วไม่ให้ดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยวผมเนี่ยเอาไปใส่อุปกรณ์ของน้องๆ
อื
ของนี่เลย
ม
น้องมานีเพราะน้องก็มาแล้ว
ดีครับดีครับ ครับผม
นะฮะงั้นผมขออนุญาตเอาไปเลยนะพี่โทนี่
ครับยินดีครับเชิญเลยครับ
เอ้ยพี่ดูยินดีมากๆเลยนะที่การที่ผมจะเอากลับไปเนี่ย
ใช่ครับ ยินดีมากๆเลยครับแล้วถามน้องมานีก่อนนะครับ
โอ้
<laughs>
อ้าวเสร็จกิจกรรมแล้วนะครับเดี๋ยวขอเดินดูที่แคมป์สตอรี่รอบๆนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวพอเย็นกว่านี้หน่อยนึงเราไปทำอาหารกินอร่อยๆกันดีกว่าครับ ไป ลุย ที่นี่ครับเขามีบริการเรื่องของหมูกระทะด้วยนะครับซึ่งต้องบอกตามตรงเลยนะครบ5หมู่มากๆไม่ว่าจะเป็นทั้งหมูสันนอกหมูสันในหมู3ชั้นมีแฮมมีซีฟู้ดนะฮะมีไก่มีไส้กรอกด้วยรวมถึงมีผักซึ่งแน่นอนครับโอ้วิตามินแร่ธาตุครบอ่ะต้องบอกว่าแล้วเซตหนึ่งแบบนี้นะครับราคาก็ไม่แพงด้วยนะรวมถึงเขาก็บอกว่าถ้าคุณรู้สึกว่าโอ๊ยแค่นี้มันจะพอละ 3-4 คน คุณซื้ออาหารจากข้างนอกมากินในนี้ได้ด้วยนะครับหรือว่าคุณจะซื้ออะไรมาย่างเพิ่มเติมก็ทำได้เช่นเดียวกันที่นี่เขาเปิดให้ไม่มีปัญหาเลยซึ่งผมจะขอลองชิมหน่อยนี่น้ำจิ้มของเขาบอกว่ารสเด็ดมาก อร่อยมาก ทีเด็ดมาก นี่ คือผม enjoy มากเลยเต็มกระทะเลยนะต้องบอกอย่างนี้ดีกว่าว่าเดี๋ยวผมจะ enjoy กับมันไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะหมด แต่ที่มีความสุขที่สุดผมว่าไม่พ้นคนนี้ครับ นี่ฮะ มานีของผมชิงนอนไปก่อนแล้วแต่ไม่ต้องห่วงครับว่าทำไมเขามานอนข้างนอกเดี๋ยวผมจะพาเขาไปนอนในเต็นท์กับผมด้วยนะฮะเราจะนอนด้วยกันแปรงฟันด้วยกันไว้เจอกันคุณผู้ชมเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าผมมาอัปเดตให้ฟังว่าเป็นยังไง เฮ้ย ผมบอกเลยเมื่อคืนนอนสบายมาก นี่ผมอาบน้ำตื่นแต่เช้ามา โอ้โห ดูสิครับ breakfast มารอต้อนรับแบบนี้แล้วไม่ต้องเดินให้เหนื่อย ตื่นมาอยู่หน้าเต็นท์บริการดีมากๆครับ ถึงใจสุดๆ ต้องบอกแบบนี้นะครับว่าใครที่อยากจะมาเที่ยวนะที่นี่ดีมากๆนะครับ เป็นแคมป์สตอรี่นะ อยู่ไม่ห่างจากตัวเมืองเชียงใหม่ด้วยนะครับ ผมบอกเลย ทั้งผมก็สบายใจ และก็น้องมานีนะ เรียกได้ว่า โอ้โห มีความสุขนอนสบายกันเลยทีเดียว เอาล่ะสำหรับ EP นี้นะครับ คุณผู้ชมก็สามารถมาเที่ยวตามกับพวกเราได้นะ หรือว่าอยากจะให้เราไปเที่ยวที่ไหนอีกนะครับ สามารถที่จะ inbox มาบอกพวกเราได้ และอย่าลืมนะครับ ติดตามรายการบ๊อกVlog ของเราด้วย กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เยอะๆครับ ทั้งใน YouTube และ Facebook Thailand International Dog Show ครับ รวมถึงเราจะทำการคัดไฮไลท์สนุกๆนะครับ ลงไปใน TikTok Dog Show _Pet Variety EP หน้าจะไปเที่ยวไหนกันต่อนะครับ รอเจอได้เลยนะจ๊ะ ขอกินโชว์ก่อนเลย นี่ ที่นี่นะครับเขามีบริการถึงเรื่องของหมูกระทะด้วยนะฮะ 1 2 3ดูสิงอนผมอ่ะ หันก้นให้ผมแล้วเนี่ย นะ